สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ อี พี นี้เรามาอยู่กันที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับเราจะมาทำการยิงทดสอบกระสุนเก่าเก็บติดปืน <laughs> ประมาณ สี่ห้า ปีนะเพื่อนๆสำหรับกระสุนล็อตนี้นะครับก็จะมีแบรนด์ของ Royal นะครับแล้วก็มี Bullet นะครับแล้วก็จะมีของ Thai Arm นะครับขาดแต่ของ เอ็น อาร์ ซี นะครับ เอ็น อาร์ ซี พอดีผมไม่ได้ซื้อติดไว้นะครับสำหรับกระสุนหัวลูกนะครับอันนี้อายุอานามก็ สี่ถึงห้า ปีนะครับก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันดูว่ามันจะลั่นหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นนะครับจากกระสุนที่เราติดปืนไว้นานๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะยิงทดสอบนะครับเพื่อนๆยิงผ่าน ขวดน้ำนะครับเพื่อทำการเก็บ ตัวอย่างหัวกระสุนนะครับว่ามันบานมากน้อยแค่ไหนนะครับสามยี่ห้อนะครับก็เดี๋ยว ไหนๆจะยิงแล้วนะครับก็ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะยิงทดสอบอ่าสามแบรนด์นะสำหรับกระสุนตัวนี้เก็บไว้นะครับตัวนี้เป็น Bullet นะครับแล้วก็ ไทยอาร์มนะครับแล้วก็มีของ Royal นะครับเดี๋ยว ผมจะยิงของ Royal ก่อนนะครับตัวนี้นะครับผมจะหยอดยิงทีละนัดนะเพื่อนๆนะครับเพื่อเอ่อป้องกัน <laughs> อุบัติเหตุ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปยิง Bullet เอ่อไปยิง Royal กันก่อนนะครับโอเค พร้อมครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับ Royal นะยิงได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราไป หาหัวกระสุนกัน <laughs> ว่าหัวกระสุนมันไปอยู่ตรงไหนนะครับโอเค Royal ตัวนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกรนนะครับ อันนี้ขวดโอ้โหทะลุสี่ขวดเลยเพื่อนๆนะครับอันนี้ขวดแรก บานเลยนะครับ ปึ๊บ ขวดที่สอง ไม่อยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาหัวกระสุนก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้มัน เละเทะเลย โอ้โห นี่นะครับ นี่รูเข้านะเพื่อนๆ นี่รูเข้า อันนี้รูออก รูออก ฉีกเลยนะครับ อันนี้ อันนี้แผล อันนี้ขวดที่สอง สองขวดนะครับ ขวดที่สาม โอ้ นี่เพื่อนๆ หัวกระสุนอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้นะครับ โอเค ได้มาแล้ว ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปทำคลิปกันอีกทีนะครับว่า กระสุนแบรนด์ไหนนะครับ บานกี่มิลนะครับ ตัวนี้ก็บานได้สวยงามเลยนะครับสำหรับ Royal นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นร้อย สิบสี่หรือร้อยยี่สิบสี่เดี๋ยวผมไปดูที่กล่องก่อน น่าจะร้อยยี่สิบสี่เกรนนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมจัดอุปกรณ์ใหม่ก่อน เดี๋ยวยิงทดสอบ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก็ห้าปีแล้วนะเพื่อนๆ ก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ชัวร์ก็ ผมว่าเอาสักปีสองปีก็พอ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลองอีก นะครับ อ่า อาจจะ เดี๋ยวเราไปลองอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลอง Bullet Master นะครับ โอเค เดี๋ยวจัดอุปกรณ์แป๊บเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปยิงทดสอบต่อนะครับ เป็นกระสุนเอ่อ Bullet นะครับ ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ากี่เกณฑ์ เดี๋ยวต้องไปดูที่กล่องก่อน แต่น่าจะประมาณร้อย ร้อยสามห้าหรือร้อยยี่สิบสี่นี่นะครับ เพราะว่าหัวมันค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับ Bullet Master นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ประมาณ สี่ห้า ปีเหมือนกันเพื่อนๆจำไม่ได้ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบยิงกันดู พร้อม กระจายเพื่อนๆ โอ้โห น้ำเปียกมาถึงนี่เลย รุนแรงมาก โอเค เดี๋ยวหาหัวกระสุนกันนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราหาหัวกระสุนกันก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นนัด จะเป็นอันที่สองมั้งเพื่อนๆ นี่ฉีกขาดประมาณนี้เลยครับ แรงอัด เดี๋ยวหาอันแรกก่อน นี่อันแรก โอ้โห bullet ให้ให้แรงปะทะเยอะมากนะครับ ฉีก ฉีกขวดสองลิตรนะครับ ออกเป็นเสี่ยงๆเลยเพื่อนๆ นี่รูเข้า อันนี้ขวดแรกนะ ขวดแรกนะครับ กระจุยเลย ตรงนี้ฝานี่ขาดไปเลยเพื่อนๆ นี่ฮะ เสียรูปนะครับ โดนแรงอัดเยอะมากเลยครับ อันนี้กระป๋องที่สามอ้อ อยู่นี่เพื่อนๆ อยู่ในนี้เลยนะครับ หัว เดี๋ยวเทออกก่อน อยู่ในนี้เพื่อนๆ นี่อ๋อ เศษของตะกั่วกับทองแดงหลุดออกมาเลยนะครับ อันนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองยิงอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ไทยอาร์มนะครับ โอเค โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทดสอบอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นไทยอาร์มหัว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกรนนะครับ แจ็คเก็ต hollow point นะครับ หรือกระสุนหัวรู ตัวนี้ก็น่าจะ สี่ห้า ปีเหมือนกันนะครับ เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปยิงทดสอบดูว่าเป็นไงบ้างนะฮะ โอเคเออปอกหายว่ะออกหายไปแล้วเพื่อนๆหาไม่เจอ เดี๋ยวหาหัวกระสุนก่อนนะครับ หาหัวกระสุนกันก่อนเพื่อนๆ รู้สึกมันจะแรงมากเลย หายไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ครับ อยู่ในขวดนี้ อันนี้ขวดแรก กับขวดที่สอง โอ้โห แรงกว่า Bullet อีกเพื่อนๆ ว่า Bullet โหดแล้วนะ อันนี้แม่งโหดกว่าวะ นี่ไทอาร์มแม่งฉีกอย่างนี้เลยเพื่อนๆ อันนี้รูเข้านะ อันนี้แรงอัดของกระสุนหัวรูนะครับ หรือกระสุนหัวระเบิดที่เพื่อนๆเรียก แต่จริงๆมันไม่ได้ระเบิดนะครับ นี่อันนี้ขวดที่สองครับ มาจบอยู่ที่ขวดที่สามนะครับ หัวกระสุนอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเราเทน้ำออกก่อนโอเคเพื่อนนี่ ตัวนี้หลุดออกเป็นอันนี้เหมือนกันนะ โอ้โห แต่บานโหดร้ายมากนะครับ บานน่าจะเยอะสุดแล้วนะฮะในบรรดาหัวนะครับ อันนี้เป็นเศษ อ่า หัว ตัวเคลือบทองแดงของมันนะเพื่อนๆ โอเค แต่ผมหาปอกไม่เจอ ปอกมันกระเด็นไปไหนไม่รู้ อุตส่าห์ยิงให้มันพยายามคาบปอกยิงได้แค่ แค่สอง สองนัดนะเพื่อนๆ นี่นะ ตะกี้ปอกไปไหนวะ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่เป็นไร มันหายไปแล้วเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว โอเค สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็สำหรับกระสุนที่ผมเก็บมานะครับ ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ ก็ยังยิงได้นะครับ คือเราไม่ได้เก็บในที่ชื้นมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบ้านนะครับ ก็ยังยิงได้ปกตินะครับ เพื่อนๆ สำหรับกระสุนหัวรูทั้งสามยี่ห้อนะครับ โรเยล ไทอาร์ม แล้วก็ Bullet นะครับ โอเค เดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะไปนั่งวิเคราะห์กันนะครับ ว่าขนาดของการบานของหัวกระสุนนะครับ ทั้งสาม สามแบรนด์นะครับ ว่ามันบานขนาดไหนนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ